มาต่อนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้แม่หมอเผลอปิดคลิปไปนะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิด soul card ให้กันนะ ก็ โอเค ไพ่ก็จะเยอะนิดนึงนะวันนี้ เพื่อนหลายคนน่ะถูก protect ด้วยพลังงานของเทพ ทาง เทพที่เป็นผู้หญิง หรืออาจจะเป็น บางคนสายคริสต์ก็อาจจะเป็นพระแม่มารี บางคนก็อาจจะเป็น สายจีนก็อาจจะเป็นพระแม่กวนอิม แต่แม่หมอรู้สึกถึง ทำไมแม่หมอดูแล้วแม่หมอรู้สึกถึงพลังงานของพระแม่ลักษมีไม่รู้นะ อืม รู้สึกเหมือนกับว่าเออพวกคุณน่ะได้ผ่านความ ผ่านความเจ็บช้ำผ่านเออล้มลุกคลุกคลานกับชีวิตของพวกคุณมา แต่ว่าไพ่อะเหมือนบอกว่าในสิ่งในสิ่งที่ผ่านมาพลังงานสิ่งร้ายๆเรื่องที่ไม่ดีอะในสิ่งเหล่านั้นอะมีความดี เออมีมีสิ่งดีๆอยู่ แล้วก็ เออเหมือนกับอยากมาบอกอะเหมือนพลังงานแม่หมอรู้สึกถึงพลังงานพระแม่ลักษมีนะที่อยากจะบอกว่าเออให้ให้มีความหวังกับชีวิตอะเพราะว่า อืม เพราะทุกวันเนี้ยพวกคุณที่หลุดออกมาจากวงโคจรอุบาททั้งหลายอะ อย่าโศกเศร้าเสียใจไปเลยเพราะว่าพวกคุณน่ะก็ได้อยู่ในจุดที่ดีขึ้นแล้วไม่ใช่หรอ อืม ถึงอะไรที่มันพยายามตามหลอกหลอนหลอกลวงอยู่อะ แล้วก็ใครที่พยายามจะ ส่งกระแส อะไรมาเพื่อที่จะครอบงำพวกคุณกลับไปอีกหรือพยายามจะ manipulate พวกคุณอีกอะ ก็ให้รู้ว่ามีพลังงานของสิ่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะปกป้องคลุมเอ่อปกป้องคุ้มครองอยู่ มีใครพยายามส่งพลังงานมาเพื่อที่จะครอบงำอ่านจิตอ่านใจคุณ ให้รู้แล้วก็พยายามที่จะอ่าถ้ารู้จิตรู้ใจคุณรู้ถึงคุณ เขาก็จะได้รู้วิธีที่จะจะครอบงำพวกคุณได้ยังไงแต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าพวกคุณน่ะผ่านตรงนั้นมาได้อะก็ได้มีจิตที่เลื่อนระดับ ตื่นรู้ถึงขั้นที่เอ่อเวลาเขาส่งพลังงานไม่ดีมาหาพวกคุณน่ะ พวกคุณก็จะ เอ่อเป็นพลังงานที่พวกเขาอะ ครอบงำไม่ได้โดยง่ายอย่างนั้นอีกแล้ว เข้าไม่ถึงพวกคุณแล้ว แต่สิ่งที่พวกเขาพยายามมาครอบงำอ่ะ ยิ่งทำให้พวกคุณน่ะยิ่งตื่นรู้มากขึ้น เหมือนที่แม่หมอเล่าเมื่อกี้ว่ามีใครส่งพลังงานความเกลียดให้แม่หมอตลอด แล้วตลอดเวลาที่กำลังคุยกันติดต่อประสานงานกัน กลายเป็นแม่หมอกลับมาแล้วก็อยู่กับพลังงานความเกลียดนั้น แล้วแม่หมอก็รู้แล้วว่าอ่ะไอ้ที่เราอึดอัดหงุดหงิดฟาดงวงฟาดงาคนอื่นไป ก็เป็นเพราะพลังงานของคนนั้นที่ส่งความเกลียดใส่เราอะไรแบบเนี้ย อืม คุณได้เห็นตัวตนของคนเหล่านั้นน่ะชัดขึ้น ชัดขึ้นจากอะไร ก็อย่างยกตัวอย่างเหมือนที่แม่หมอบอกไงว่า พอเราเรากลับมาดูอ่ะ มาคลิปเพื่อตื่นรู้ก่อนหน้า แต่แม่หมอล็อกคลิปเอาไว้ คลิปเพื่อตื่นรู้ เพื่อตื่นรู้ล่าสุดอ่ะ แม่หมอพูดไปแล้วว่า กวนตะกอน กวนน้ำให้ตะกอนมันขึ้นมาเลย แล้วคุณจะได้เห็นว่าตะกอนไหนอะไรยังไงที่มันเป็น มันเป็นสิ่งที่มันเป็น ความสกปรก เอ่อ ความสกปรก ว่าความสกป เดี๋ยวนะ เอาใหม่ ความสกปรกอ่ะ มันเป็นยังไง ถ้าคุณไม่ไปกวนตะกอนอ่ะ คุณจะไม่รู้ ไม่รู้ว่า อ่ะ ไอ้ที่มันนิ่งๆอยู่อ่ะ บางคนอ่ะ นิ่ง นิ่งมากก็รู้สึกว่าตัวเองดี ตัวเองสะอาด แต่ว่าพอ ไม่ได้ไปกวนตะกอนอ่ะ ก็จะไม่รู้ไงว่า ว่าไอ้สิ่งที่เรา นอนก้นเอาไว้เนี่ย มันคืออะไร แล้วพอกวนขึ้นมา คุณก็จะรู้ บางคนก็จะรู้ว่า อ้อ ไอ้ตะกอนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนอื่นน่ะ ส่งมาทิ้งไว้กับเรา ส่งพลังงานแบดแบดมาทิ้งไว้กับเรา ส่งพลังงาน เอ่อ dark side มาทิ้งไว้กับเรา อะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้า พอคุณ พอคุณ พอคุณไปกวนตะกอนน่ะ คุณก็จะรู้แล้วว่า อ้อ เบื้องลึกจริงๆอ่ะ คุณเป็นยังไง แล้วใครส่งอะไรพลังงานไม่ดีมา หรือแม้แต่ เอ่อ บทบาทหน้าที่ที่คุณสวมอยู่อ่ะ หน้ากาก หน้ากากที่คุณสวมอยู่ หรือสิ่งที่ คนอื่นเป็นหน้ากากที่คนอื่นพยายามจะสวมให้คุณน่ะ บทบาทหน้าที่ ที่เขาพยายามจะยัดเยียดให้คุณน่ะ มันเป็นยังไง เนี่ย คือ คือภาพคือประมาณนี้ อืม เหมือนตื่นน่ะ ตื่นได้แล้ว คือมันได้เวลาของการตื่นแล้วอะ ถึงจะถูกฟูมฟักโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะแต่ก็สามารถที่จะปฏิเสธได้แล้วอะปฏิเสธว่าเอออะไรอะไรที่มันใช่อะไรที่มันไม่ใช่ ตัวตนไหนคือตัวตนที่แท้จริง True Color อะไรคือคือตัวเราอะไรคือของเขาอะไรคือตัวพวกคุณ เอ่อ ไพ่ใบเนี้ยมันมาล้อกับพลังงานของ ของภาพไหนเนาะ ของภาพที่แม่หมอบอกว่า ของภาพที่แม่หมอบอกว่าเหมือนมีใครทำ เอ่ออาคมคุณไสย เนี่ย เนี่ย เหมือนมีใครทำอาคมคุณไสยน้ำมันพรายหรืออะไรที่จะ เรียกคุณกลับไปสำหรับบางคนน่ะนะแล้วคุณก็ได้ปฏิเสธแล้วว่าคุณจะไม่กลับ อืม บางคนก็โดนคุณไสยเสน่ห์เพื่อที่จะให้กลับไปหาพวกเขาอะนะแต่คุณน่ะเลือกที่จะต่อต้าน เนี่ยมันจริงๆอะคุณน่ะเป็นพวกคุณสายปฏิบัติสายสายจิตวิญญาณที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรเทคอะ พวกคุณที่ผ่านมารับแต่พลังงานไม่ดีของคนอื่นมาหนักอึ้งเลยแล้วก็อยู่ในบทบาทที่ผู้อื่นอะพยายามจะทำให้คุณเป็นคนนั้นคนนี้ เป็นอย่างที่พวกเขาต้องการให้คุณเป็นอะ อย่างหลับหูหลับตาด้วยว่าเอ่อคุณจะต้องทำตรงนั้นทำตรงนี้รับบทบาทตรงนั้นตรงนี้ด้วยความที่คนคุณเป็นคนมีแสงอะเป็นเป็นพวก people pleaser อะคุณก็ช่วยเหลือพวกเขาจนเนี่ยแสงคุณน่ะมันกระจายออกเพราะว่า มัน แสงแสงอนูของคุณน่ะโดนปะทะแล้วก็กระจายออกเนื่องจากโดนพลังงานลบๆของเขาอะมาพยายามที่จะ ปกปิดแสงเหล่านั้นไว้ความสว่างในใจของพวกคุณมีมีแสงนะแต่ไอความทะมึนความมืดความอะไรที่เขาสิ่งไม่ดีที่เขาพยายามโยนมาให้คุณน่ะ อะไรที่เขาพยายามที่จะยุ่งกับจิตวิญญาณของพวกคุณน่ะ แล้วก็ขวางการตื่นรู้ของพวกคุณน่ะมันทำให้ความหม่นทางสิ่งเหล่านั้นน่ะ พยายามที่จะมาปิดแสงพวกคุณเพราะว่าความโลภความอยากได้ความอยากชนะความอยากเก่งกว่าพวกคุณแล้ว กลายเป็นว่ายิ่งเขาพยายามปกปิดแสงของคุณเท่าไหร่อ่ะ หรือมีพลังงานไม่ดีมาให้คุณเท่าไหร่หรือทำ ทำอะไรไม่ดีมาให้คุณเท่าไหร่อ่ะแสงของคุณก็ยิ่งออกเพราะอะไรเพราะคุณใช้ธรรมะในการ ในการที่จะรักษาตัวเองในการที่จะ protect ตัวเองในการที่จะปกป้องดูแลตัวเองหรือแม้แต่ในการต่อสู้กับพลังงานของพวกเขา เนี่ยเห็นไหมภาพยังปุบภาพยังแบบ ลูบท้องคุมท้องเลย นี่อีกเหมือนกัน หลายคนเนี่ยโดนโดนอะไรที่ท้องนะเพื่อนๆอวัยวะภายในผู้หญิง เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามอะถ้าเป็นมัสคูลีนหรือเป็นพลังงานผู้ชายหรือเป็นพลังงานของแม้แต่ มือที่สามหรืออะไรอะก็อาจจะทำอาคมคุณไสยอะบางคนที่ท้องป่องเลยนะ เจ็บเจ็บท้องหรืออะไรอะเพื่ออะไรเพราะว่า feminine เนี่ยพลังงาน feminine เนี่ยถูกรบกวนได้ง่ายด้วยด้วยสิ่งสิ่ง ดำๆมืดๆสกปรกพวกนี้แหละเพราะพวกเขาไม่อยากให้คุณ มีแรงที่จะตื่นรู้หรือโบยบินไป เขาไม่อยากให้พวกคุณเนี่ย ผู้ที่กำลังจุดไฟความก้าวหน้าเจริญทางโลกเจริญทาง จิตวิญญาณที่ยิ่งขึ้นไปของพวกคุณอ่ะเขาไม่อยากให้พวกคุณประสบความสำเร็จ อืม ต่อไปแม่หมอจะเปิดไพ่สำรับนี้แหละในแง่ของว่า แล้ว แล้วคนเหล่านั้นน่ะจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวนะเปิดอันนี้ดีกว่า แล้วคนเหล่านั้นน่ะจะเป็นยังไง โห คนเหล่านั้นน่ะมีพลังงานของความไม่พอเห็นไหม อยู่กับความปิดหูปิดปิดตามืดมิดเอาแต่แบมือขอพวกคุณเอาแต่ยื่นมือมาที่จะขอความช่วยเหลือหรือแม้แต่ เอ่ออยากที่จะมา มาแตะคุณมาดึงคุณไว้เพื่อที่จะได้เออ เขาเรียกว่าอะไรอะมาดูดซับพลังงานของพวกคุณไปใช้ แสบตาจังเลย แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกว่า จิตวิญญาณของพวกคุณน่ะได้เชื่อมต่อกับ Higher Self หรือแม้แต่ Angel ต่างๆแล้วคือเหล่าพลังงานมวลรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มวลรวมอ่ะพยายามที่จะช่วยเหลือแล้วก็ protect พวกคุณอยู่ แม้แต่ จิตวิญญาณทางโลกเสมือนน่ะในมิติที่สูงขึ้น จิตวิญญาณ คือคนเราเนี่ยเพื่อนๆจิตวิญญาณที่ตื่นรู้แล้วอ่ะจะมีมีกายทิพย์มีอะไรอ่ะ แล้วแม่หมอถึงใช้คำว่าจิตวิญญาณที่โลกเสมือนก็เพราะว่ามันเป็นมิติอื่นที่ ที่คุณก็มีจิตวิญญาณ อยู่ฝั่งนั้นกายทิพย์อยู่ฝั่งนั้นน่ะ คือกายทิพย์ของคุณที่มิติอื่นน่ะก็พยายามที่จะส่งพลังงานมาช่วยคุณในมิตินี้อยู่ อืม เนี่ย เป็นต่างฝ่าย ตัวคุณเองอะทั้งมิตินี้และและกายทิพย์มิติอื่นอะกำลัง support ซึ่งกันและกันช่วยเหลือ เยียวยาพลังงานของตัวเอง ซึ่งกันและกัน ถูก protect ถูก protect เอาไว้ ด้วยพลังงานบารมีของตัวเองในจากอีกมิติหนึ่ง ผู้ที่ตื่นรู้แล้วเท่านั้นถึงจะเข้าใจถึงถึงสภาวะนี้ว่าตัวเองในมิติอื่น ก็ protect ตัวเองในอีกมิติหนึ่งได้อะไรแบบเนี้ย อืม เป็นสภาวะบุญเก่าที่มาเยียวยา เยียวยาไม่ให้ชีวิตอะตกต่ำไปมากกว่านี้ ก็แม่หมออะจะอ่าน จะอ่านแค่นี้นะเพื่อนๆสำหรับ Soul Card เพราะรู้สึกว่า รู้สึกว่าพอแล้ว เออ เพราะว่าบางอย่างบางทีเพื่อนบางคนไม่เข้าใจในสิ่งที่แม่หมอพยายามจะพูดนะ อืม สำรับอีกสำรับหนึ่งสำรับสุดท้ายที่จะเปิดให้ สำรับแห่งการเยียวยาอย่างแท้จริง มา อืม เป็นไพ่ที่หนามากนะเพื่อนๆ แม่หมอก็จำเป็นที่จะต้องสลับด้วยวิธีนี้เพราะมือแม่หมอเล็ก Nettle During transformation I am divinely guided supported and energized ก็คือ อันนี้เป็นไพ่ธาตุไม้ Solar Plexus Plexus Chakra เป็นเอ่อ Liver Meridian นะ เป็นตัว เอ่อ ตัวตับ เป็น เป็น เอ่อ เป็นเส้นตับ อันนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับการเยียวยานะ เป็น เอ่อ เขาบอกว่าในระหว่างทางของการตื่นรู้เนี่ย คุณน่ะได้ถูกชี้นำโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถูก เอ่อ ถูก support แล้วก็ถูกให้พลังงานโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะ Marshmallow Nettle นี่ก็คือสมุนไพรนะ ก็เอ่อสีเขียวเนี่ยก็ช่วยเรื่องตับ อันนี้ Marshmallow It's okay to be still คือบางทีอ่ะบางคนอ่ะ ช่วงเนี้ยถูก ถูกให้พัก ถูก ถูกพลังงานเก่าๆดึงรั้งทำให้คุณอาจจะไม่มีแรงอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้พ่อแม่หมอเองก็ถูกพลังงานไม่ดีจาก เอ่อ คนที่เป็นอริ จากความอิจฉาริษยาของคนที่เป็นอริของแม่หมอเขาดึงรั้งไว้เหมือนกันแม่หมอก็ โดนพลังงานโดนพลังงานของพวกความอิจฉาริษยาหรือแม้แต่มนต์เสน่ห์หรือคุณไสยอะทำให้ตอนนี้ปวดท้องมากปวดท้องน้อย ระหว่างที่อ่านไพ่ก็รู้สึกว่าอะไรที่ท้องน้อยของแม่หมออะมันก็ ค่อยๆหลุดไปบ้างเหมือนกัน มัชเมลโล่อะ ก็เป็นไพ่ที่มาบอกว่าเออเป็นรูทจักระนะเป็นเอ่อ metal element คือเอ่อเป็นธาตุเหล็ก แอล จี intestine meridian เกี่ยวกับเอ่อลำไส้นะ large intestine meridian ลำไส้ใหญ่ ก็เป็นพืชเป็นสมุนไพรที่ช่วยเกี่ยวกับลำไส้ใหญ่ บอกว่าให้คุณพักผ่อนมันมันโอเคนะถ้าจะได้พักบ้างเพราะว่าที่ผ่านมาถ้าใครถูกพลังงานมากระทบแล้วก็ทำให้บางทีอาจจะไม่มีแรงต่อสู้หรือรู้สึกเหนื่อยหรือรู้สึกขาดพลังงานขาด energy ในการดำรงชีวิตอะบางคนก็อยู่ดีก็เพลียอยู่ดีก็เหนื่อยน่ะ ก็ให้มาดูให้มากินอาหารอะไรที่ช่วยบำรุงบำบำรุงตับแล้วก็บำรุง ลำไส้ใหญ่ให้หันมาดูแลตรงนี้ ให้พักผ่อนพักผ่อนได้ถ้าคุณถ้าคุณไม่มีแรงคุณก็พักผ่อนได้ Burdock In cooperation great change take place คือตอนนี้ข้างบนเนี่ยอันนี้เป็นเป็นต้น burdock นะคะก็ ธาตุไม้อีกเหมือนกัน liver meridian ก็คือตับอีกเหมือนกัน คือเขาบอกว่าระหว่างที่พวกคุณเนี่ยกำลัง transform เนี่ยมันอยู่เฉยๆได้เพราะว่าข้างบนน่ะเขากำลัง cooperate การทำงานกันเพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้น physical ก็คือ liver cleanser ก็คือให้ล้างตับ emotional คือความโกรธ mental เอ่อ mental ก็คือ การคาดหวัง purpose อะไรเงี้ยหรือการที่คุณจะเข้าหาใครหรือการที่คุณจะไปเกี่ยวข้องกับใครอะไรอย่างเงี้ยส่วนอันเนี้ย เขาบอกว่า physical คือ liver gallbladder cleanser ก็คือ เอ่อ Gallbladder นี่แม่หมอจำไม่ได้ว่าคืออะไรอะนะเพื่อนๆแต่ emotional คือ transformation ก็คือช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เปลี่ยนถ่ายทางอารมณ์เหมือนที่แม่หมอบอกดาวย้ายแล้วจะถูกกระทบ แล้ว mental ก็คือเอ่อสภาวะของทางเอ่อ mindset ความนึกคิดอะไรเงี้ยก็คือ penetrate ก็คือให้คุณผ่านมันไปให้ได้แบบสู้กับมันทะลุทะลวงกับมันอะตั้งใจที่จะผ่านมันไปให้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ในเรื่องความคาดหวังอะ ก็คือเอ่อ ไม่ต้องคาดหวังอะไรมาก อยู่เฉยๆได้สามารถที่จะเห็นไหม stillness คือให้พักผ่อน mental คือพักผ่อนสมอง พักผ่อน พักผ่อนความความพยายามที่จะตระหนักรู้ของตัวเองอะ่ะ คือบางทีพักก็คือหยุดคิดอะ่ะ หยุดคิดมันก็เป็นการพัก ไม่ต้องไม่ต้องไปอยากมาก อยากรู้มาก ไม่ต้องไปเอ่อบางคนน่ะอยากรู้มาก อยากอยากตื่นรู้มากก็มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ช่วยนะ ถ้าใช้ความอยากแบบพลังงานไม่ดีอะแต่ใช้ถ้าใช้ความอยากในพลังงานที่ดีอะคำว่าอยากตื่นรู้ อยากตระหนักรู้อะถ้าเราใช้พลังงานในแง่ฉันทะมันจะเป็นพลังงานบวก แต่ถ้าเราใช้ความอยากตื่นรู้ อยากตระหนักรู้ที่มันเป็นความอยากแบบกามอะมันจะเป็นพลังงานลบ physical ตรงนี้ก็เลยบอกว่า relieves lung เดี๋ยวนะ relieves แล้วก็ lung congestion ก็คือปอดนะ แล้วก็ emotional คือ cheerful ก็คือให้ให้กำลังใจตัว เอ่อสำรับเนี้ยแม่หมอรู้สึกว่าเปิดให้ได้แค่สามใบนะ เพื่อนๆ ทั้งที่มันจะกองใหญ่มาก โอเค ก็ เดี๋ยว เดี๋ยวจะมา น่าจะพอกับพลังงานไพ่ตรงนี้แหละสำหรับเพื่อนๆที่ ที่มีพลังงานไหนๆ พลังงานใดๆอ่ะก็สามารถที่จะมาคุยกับแม่หมอได้นะ บางคนก็ช่วงเนี้ยก็จะอยู่กับพลังงานการเปลี่ยนแปลง transformation ของมวลรวมอ่ะ เพราะว่าอย่างที่แผ่นดินไหวเนี่ยก็เป็นการที่มาปลุกการตื่นรู้ การตระหนักรู้ให้ผู้คนเหมือนกันว่าอย่าใช้ชีวิตในความประมาท แล้วพอ เพราะอะไร เพราะว่าบางคนอ่ะเขาไม่ได้มาสายจิตวิญญาณ เขาไม่ได้วันๆเขาก็ยุ่งแต่การทำมาหากินอ่ะ เขาก็เลยไม่ได้มีเวลาให้ตัวเองอ่ะ ไม่ได้มี เอ่อ ไม่ได้มีอะไรที่จะมาทำให้ตัวเองแบบตระหนัก ตระหนักได้ถึงการมีชีวิตใน ในแง่ที่รักตัวเองให้สติกับตัวเองอ่ะ แล้วพวกภัยธรรมชาติภัยพิบัตินี่แหละ จะเป็นสิ่งที่มาเหมือนกับเป็นมรณานุสติอะที่มาทำให้คนอะมีความตระหนักรู้ถึงการดำรงอยู่ การมีชีวิตอยู่ของตัวเองมากขึ้น ก็สำหรับเนี่ยแม่หมอ เอ่อสำหรับคลิปเนี้ยแม่หมอก็จะปิดไปนะ ก็เอ่อถือว่ามาเปิดไพ่ให้เพื่อนๆนะคะ อืม ไม่รู้จะพูดอะไรขอให้มีความสุขแล้วกันเนาะ สวัสดีค่ะ มีสติกันมากๆนะ